แล้วแล้วแต่เซฟแล้วเนาะ
บ่ ส่ง เค เอฟ ซี น้ำลายแตกซื่อ กินเป็นแห้งซุ่มนี่เว้ย
แซ่บบ่ลิ
แซ่บบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่น้องสาวน้องสาวเอา
สุดยอด
ยี่
อืมแซ่บเนาะ
แซ่บบ่
อืมแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เอาเด้อ ถือไว้ถือไว้ถือสากไว้
กินรสชาติแบบ
โยนนะแม่
คือบ้านเฮาเลย
มันสิแสบตามันสิฟง
โยนแล้วปิดนะครับคือเก่าได้ สบายดีทุกคนสบายดีเด้อ เอฟ ซี ที่อยู่ไกลอยู่ไกลฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศสุขสุขคนวันนี้มาให้มาหน้าคือเก่าทุกคนเกี่ยวข้าวเป็นมื้อที่สามที่สี่แล้วเนาะ นี่ มีเบาไทยมาเกี่ยวซอยเด้อทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ อิหยังเอาไม้เหรอว่าจะสิเฮ็ดหยัง <laughs> ตกใจเบิด
เออสิไกล
โอ้ยเพิ่นมีไม้พร้อมครับสวัสดีทุกๆคนครับวันนี้ก็มีโอกาสดีได้มาเกี่ยวข้าวซอยอ่าน้องเกสรครับกับน้องน้ำเพราะว่ากินข้าวเพิ่นหลายคาบหลายมื้อแล้ว <laughs> เพิ่นก็เลยบอกว่ามื้ออื่นเจ้าต้องไปเกี่ยวข้าวซอยข้อยเด้อว่าซั่นเมื่อคืนนี้มาดึกๆพอดีก็เลยแวะกินข้าวเพิ่นก็เลยเพิ่นก็ชวนมาเกี่ยวข้าวพอดีเกี่ยวบ่ทันแล้วเกี่ยวแล้วก็มื้อแลงสิขนอยู่บ่
มื้อแรงขน
บ่แต่ว่าบ่ขนซอยเดะสิหนีเมือก่อน <laughs> ไปครับเดี๋ยวก็ถ่ายไปเบิ่งอ่าคอนเทนต์กันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครับ ก็ผู้ใดว่างๆก็มาเกี่ยวซอยกันได้เลยครับบ้านนาเดือบ่บ้านเจ้าบ้านนาเดือเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตมาเด้อครับถ้าผู้ใดถ้าถ้าบ่ถ้าผู้ใดมาช้าอีกจัก
ยังหลายอยู่เนาะ
สามสี่ มื้อนี่บ่ได้เกี่ยวเลยครับ สิได้กินสิได้กินข้าวใหม่สิได้กินข้าวใหม่หรือมากินข้าวใหม่ก็ได้หรือว่าซั้นก็อ่าเขาฮ้องหยังล่ะมาขายพับใส่กระเป๋าค่ารถเมือเนาะ
ปีหน้าพุ่นละเนาะ <laughs>
<laughs> ไป
อุปกรณ์เท่าหลายใช่ไหม อยู่อยู่ที่หลายนะ มีแต่สายเหลือง
ใส่หมวกนี่แล้วมันเย็นเนาะมันเย็นกว่าหมวกทั่วไปเดะเราว่า
กุ๊กมันเหรอ
เออของกรุ๊ปเนาะ ไปก่อน
เยอะจะนั่นก็ได้
เดี๋ยวเราเกี่ยวข้าวออกเราก็เอานำโลดแหล้ว
ไป
ขออภัยเลย หาหม้องกินข้าวแล้วหม้องเกี่ยวข้าวบ่ทันได้มีหาหม้องกินข้าวล่ะ <laughs> โอ้ยข้าวล่มเหรอ โอ้ยข้าวล่มเว้ย ตายพาเรามาเกี่ยวกระดอกกระเดี่ยแท้ วางไว้ก่อนก็ได้ค่อยปู
ไปทุกคนนี่เราก็ลงกิ่วแล้วเนาะไปได้ ก็ถือว่า น้อยนึงและได้เจนึงแล้วเนาะสาวน้ำไอ้นายแล้วก็สาวสา กำลัง ทำการเกี่ยวอยู่ สัมภาษณ์ไปนำเบิ่ง สบายดีสนาม
สบายดีฝากสองเด้อดูน้ำสาวผู้ไทยพี่ทุกคนมาเกี่ยวข้าวซอยซอยเด้อยังหลายอยู่
ยังจะคือ
ประมาณสิบเกือบสาวพุ่นบ่
ยังหลายแท้มื้อนี้ว่าไทยมาเกี่ยวซอยเด้ซะสิแล้วไว้บ่
มีกำลังใจขึ้นมาเลย <laughs> ผู้บ่าวไทยมาเกี่ยวข้าวซอยพี่พี่
เออมื้อนี้ต้องลุ่มได้เฮ้ยนาย ลุยลุยลุย
ต้องลุยๆเนาะ
อืม
นี่
นี่โซ่ฝีมือแล้ว ปาดเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ไหว
ความไวเด้ทุกคน <laughs> โอ้ยสิซับไปแล้ว <laughs> จักไวบ่ไว
เกี่ยวสาบ่ได้วันหลังเพิ่นสิบ่เอิ้นกินข้าว
<laughs>
เออ
ปาดพุ่นหั่นน่ะได้กำนึงแล้วนี่นะ
เกี่ยวไว้
สองสามบาทนะคุณความไวค่ะ ม้วนบ่ไอ้นายเกี่ยวนี่นะ เปิดหมอลำซิ่ง
บ่ เมื่อย เมื่อย ออกกันเดี๋ยวซะมัดเอาเด้อคนมัดก็ได้
เด้อ <laughs> สาวๆพี่เล็กเอ็ดอันอ่อนล้าแท้เด้กินหมูกระทะอีกแล้ว
เมยหิวข้าว
สาเราถือปลาหญ้าเว้ย
<laughs>
เบิ่ง เบิ่งแล้วถือปลาหญ้าแล้วเบียดออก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  <laughs> มีแต่หญ้าทางเรา
แม่นได้พู ย่าหลายปลาล้ำปลาเหลือเนาะ
บ่ไหวแล้วกูแล้ว บ่ไหวแล้วกูแล้ววะ
น้าสาวเกลแล้ว
แล้วล่ะบ่ทางหุ่น บ่บ่เป็นหยังมาเอาทางนี้ให้มันแล้วก่อนคือจะจังไปทางหุ่นก็ได้
พี่ก่อนเด้อ
มาพี่มาพี่มาพี่เกี่ยวทางพี่แล้วก่อน เกี่ยวพี่ก่อนเกี่ยวพี่ก่อน
เริ่มเริ่มมากกับผู้บ่าวไทยกับห้องมาเก้แล้วพี่พี่เออ
เอาเลยอะ ปัญหาเขามาซอยดี ก็เดี๋ยวบอกก็เดี๋ยวหัวก็เดี๋ยวม่วนไปนะ เออ แล้วไว้แล้วคันเกี่ยวคันเว้าอยู่นี่คือข่อยมันบ่แล้วแล้ว เกี่ยวกัน จมเอา
ไปเข้าป่าไปเลยทุกคน ไปเข้าป่าเข้าคือเบิ้งเกี่ยวหญ้าคือเบิ้งหลายคนเลย ความต้นเยอะ
หญ้ากะทม
เงียบ
หญ้าทมเข้าละ
นี่ป้าความหลายเท่าใด
ต้น
ตั้งเข้าซ้ำนี้จ้ะ แล้ว
จากต้นหญ้าเหลือเนี่ยนะ
หญ้าคืออันนี้ของ
เออแต่ว่ามันมีต้นอีกแบบนึงนะต้นบ้านฮอกบ้านเจ้าฮอต้นเดียวต้นดีเอียนนะ คือกันบ่
เฮาบ่จัก
ต้นที่มันจะมีฟองน้ำขาวๆนะครับเป็นเป็นต้นแบบว่าบ่ได้แม่นต้นแบบนี้ต้นแข็งๆเอ้ยต้นอ่อนๆนะตัวนี้มันแข็งอะอ่อนอ่อนหน่อยนึงแต่บ่ได้อ่อนแรงดอกแต่มันมีฟองน้ำขาวๆนะมันสิมาฟองต้นบีเอียนนะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเดี๋ยวมันอาจจะมีแต่นี่บ่มีเลยบ่เห็นจักต้นเลย
เฮาบ่จัก <laughs> น่าสิบ่เคยเห็น
แต่แถวหน้าผมน่ะหลายหลายเด้
มันมันเป็นฟองน้ำบ่อันนี้บ่เอาบ่แม่นผักสะแงงเนาะ
แม่นมันจะเป็นบ่แม่นต้นนี้มันเป็นน้ำลายอันนั้น มันเป็นฟองน้ำนะ
เออ ก็บ่เคยเห็นเนาะอื้อเบิ่งแหน่ เอาต้นไม้เอามานำ
นี่ถ้าเข้าเป็นเครื่องนะนี้คือสิดีเนาะ เม็ดนึง
เฮ็ดยากนี่เป็นเพื่อนแล้วนะ เฮ็ดยาก
เป็นเครื่องไปนั่นนี้คือสิแบบสบายเลยเนาะ เขาคือสิโลกสิหนาใช่ไหม โอ้ไอ้น้องเก๋เมยเนาะเมยแห้งมาไอ้
อืม มือแห้งแล้ว
ลิ้นพี่เริ่มแบบนั้นนะ
เป็นบงนะเป็นบงหาอัน
มันเป็นเลยเลอ
<laughs> มาสังเกตมันนะ
พี่เด้อ
<laughs> ขนมัน
เออ เป็นเลยเลยไอ้
ขนนี่มีพิษในเบิ่ง
เออมีพิษเลยนี่นะ
ตีดลายแล้วเนาะ
อืมกระดึบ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 ผู้ ไอ้น้องเกียร์มือมาหาสังเกตบงสังเกตที่เราไปแล้วนะทุกคนนุ่น มานั่งพักผ่อนย่อนใจ
เดี๋ยวมาแต่ตีห้าแล้วเนาะเมยเนาะ
อืม
เกี่ยวข้าวจ้ะ
อืมไปคือมันนี่แบบ แบบมันขั้นขยี้ขยี้อยู่แล้วนะไอ้
อืม
โอ้สาวๆยูทูบเบอร์กำลังอันทำกันนั่งถ่ายอยู่เมยฮะเล
เมยปะลามือ อืม
นี่เขาถือแนวกินมาพร้อม มาหุ้มกับอันนั้นมีสาดพร้อมนี่
ทำหุ้มแล้วเนาะ
สาดปูมานั่งกิน แต่มาหุ้มอยู่พี่
ปล่อยมันไปซะนะ
อ่าพอมาไปเมยเมยคนเอ้ยมาแต่เกี่ยวข้าวเออเศร้าเมยเกี่ยวข้าว บ่าวไทยลงมือ
ล้างแล้ว
ล้างแล้วบ่
ตามสู้
บ่
ล้างเลย
กิน
บ่เป็นหยังมืออ้ายบ่ทันได้ล้าง
ตามมาหุ้ม
ใครเป็นอ้ายก็ต้องเฮ็ดกินให้น้องกิน
อืม
เออ
น้องๆเล่นซูซับลาบอยู่นี่นะ
ย่องโลดย่องเอ้ย
น้องหลาย
เกี่ยวเกี่ยวข้าวว่าสิมาเกี่ยวน้อยๆก็ย่องกูเกี่ยวว่าซั่น
เบื้องหลังเนี่ยทุกคน
บ่าวไทย บ่าวไทยเกี่ยวข้าวเร็วแท้ว่าซั่นเว้าไปนั่นก็
เอามาบูค่อยเด้
มันก็บ่
ความจำเป็นอยู่เนาะ
ทุกคน
อืม
กินมาบู
อ้าวไปหาหลบเลย
ปลาร้า ปลาร้าแซ่บนัว
บ่ได้ลบแต่เหิงแล้ว
สาวๆก็มือแล้วอ่ะแน่ๆนะลูกบัวไหว
เป็นลบในมือนาน
อ่าตัว หน้าตาคือเป็นตะเพชรเนาะ
ชิมเบิ่ง
แซ่บดากลำบาก
ลำบากตูด
เอาแซ่บดาก
แกกินบ่ย่องบ่ต้องห่วง
แซ่บไหม โห
บอกเลย
คือก่อนไม่ไปบ้านนี่บอ
ตูๆแล้วไปนั่งนอนใจด่าเขาอีกเหม็นด่าเขาได้ กินลูกว่าอะไรกินตูๆแล้ววะ เกลือเทกับใบใส่นะ เอามาอีกกระเทียมเอามาอีก
ได้เห็นบ่
นะ
อืมได้เห็นบ่ หลายแค่นี่
เอาไปลองใส่
มาเด้อครับกินข้าวน้ำกันข้าวสวยครับ ว่าสิกินแต่เช้าเพิ่นบ่บ่พากิน เพิ่นว่าเกี่ยวข้าวซะก่อนอีกจังหน่อยอีกจังหน่อยสองหัวสองหัว ยังอีกขนาดก็ได้ นอนท่ากินแล้วทั้งพุ่น
ไม่เลยไปเลยไปเกี่ยวข้าวเออเจ้าไปเกี่ยวข้าว ล้างเนาะ
ล้างแล้วบ่
ล้าง
บ่เป็นหยังมืออายบ่ได้ละ
ให้เป็นอายก็ต้องเฮ็ดกินให้น้องกิน
เออ
แล้วแล้วแต่เซฟแล้วเนาะ
ส่ง เค เอฟ ซี มันได้แต่เสร็จ เจ็บบ่
สีตอนน้ำ
แต่สายบ่ต้อง
อันนั้นเด้
อืม
อย่างน้ำลายแตะเด้หิวแล้วอุ้ยมีกินข้าวเด้บัดนี้
อืม
น้องเอ้ย
เดี๋ยวมือ
มือ
แบบอะไร
ข้าวเกี่ยวเมื่อกี้นี้ก็สุกแล้วนะ
จักไผผ้าว่าหอมเนาะปลาแดกก็ได้
มันมัดดิมัน
เพื่อประเด็นนะเว้ย
โนโน
ตอนป่าบ่
ไปไงโอ้ทาบีบมะนาวก็ไม่ใช่เยอะ
คุณชายตำระเบิด
ใส่ไปเลย
คุณชายตำระเบิด
โยนอันนั้นโยนสะด้วยนาย
โยนไป
รับได้อยู่ว่าแบบนี้
โอ้โหเตะโอ้โหโพสิเตะ
ถ้าแสบเอาบ่แสบก็เอา
อืม
แกะก็
แซ่บดิ
ยังมาท่านเนี่ยเข้าปากเลยเออมัน
เอาแล้ว
บ่บ่สมบทบาทเลยครับแต่ว่ามันย่องตัวใส่กินมาจักเนาะย่องตัวกินเป็นแห้งทุ่มนี่เว้ย
แซ่บบ่ลิ
แซ่บบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องสาวน้องสาวเอา
แซ่บแล้ว
แซ่บบ่ เอาเด้อ ถือไว้ถือไว้ถือซักไว้
กินรสชาติแบบ
โยนนะแม่
อยู่บ้านเฮาเลย
มันสิแสบตามันสิฟง
โยนแล้วปิ่นนะครับคือเก่าได้ปะเนี่ย
เดี๋ยว ที่ไหน
แกมากระถิ่นเสร็จเลยเนาะ
มีน้ำน้ำเปล่ามันคือแซ่บ ใจเลย
หิวข้าว
เอาไม่ได้ลงเอาผักบงบอก
อืม
ไม่ได้เนาะ
มองออก ก้อยป่ามากเลยมาก
บ่
อืมแม่แต่ข้าวปุ้นมีกินกับ
ปล่อยปลาตั้งว่านเมื่อก่อน
เสริมเราไม่ได้เอามา
ปล่อยปลาสามหมื่นนะครับเอามากินเฉย โอ้ใส่กระปุกน้ำบ่
มาแล้วกินแล้วกลับละ
กินมาเลย
ล้างมือเลย
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ
น้ำปลาบ่
ปลาแดก
บโนเนาะ
ว่าหันยังว่าแสบอยู่มันบ่นัวแล้ว
เอาเอาเครื่องลง
เอาเอาเส้นใส่แล้วมันจะรสชาติมันจะเปลี่ยนไปนะครับ
ร้านความเพชรนี่ได้เลย
ได้ ใส่หลายเลย
เออกินไหน
บ่เค็ม ผงนัว
ปานพุงสิ
ผงนัวหลาย ฮะ
มันเข้มทำมันเข้ม
เออเดี๋ยวโตก็แซ่บโตโตซิมมันจะบ่ปานใดโตกินแซ่บไปเลยนะเอาละ <laughs> พี่ก็ได้ ถือจาน ถือซ้อน
ตบมึง <laughs> อันนี้ทิมแล้ว
จิ้มแล้ว
บ่ทันได้เข้าปากเลยอื้อพุ่นน่ะแซ่บพุ่นน่ะ อ่า สาวลาวย่องใส่เป็นขนาดเลย พอดีเราก็มักย่องพอดี
โคตรจองแบบ
อุ้ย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 
โอ้ย ไม่ได้กินเหมือน
เคลียร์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 
ไม่ได้ล้างเลยนะ
ฮะ <laughs>
อ้าว
อืมหอมปลาแดกแท้
ไม่ได้ล้างจาน
ไปมาเด้อกินข้าวนำกัน
เข้ามา
มาเด้อกินข้าวเด้อ
มา มา ขอบคุณครับ ขอน้ำล้างมือได้เลยบ่
ล้างมือเออ
หือ
ความโดน
บ่แสบมือนี่ล่ะ
แซ่บใจแซ่บไหม
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้เสียนยาวค่ะอลีไปเอากิน
มาเด้อ เด้อ
แซ่บไปนาย
อยาก
ไป ป้าทานทาง
หือ
ผู้สาวกับผู้บ่าวนะคุณ
ล้างมา กินข้าว
อ้าวดูมากินบ่อิ่ม
แน่ตำบักหุ่งมา
หือ
แม่น ก้อยปูก้อยป่าพัน อยู่แต่เฮิน อืมไก่แถเขานะเอาบ่
เอาเอามา
กับข้าวก็บ่ได้มีหยังหลายครับเพราะว่าเพิ่นมาแต่เช้า เพิ่นก็จะแบบนี้แหละครับวิถีชีวิตสาวลาวครับคิดเบิ่งว่า ขนาดกินแต่ข้าวกับตำบักหุ่งส่ำนี้ก็ยังงามปานนี้ครับ ถ้ากินแบบพวกปลาแซลมอนพวกนั้นพวกนี้ดีๆแฮ่งสิคักครับ
เขินนะ
อืม
ยกข้าวไหมถือข้าว
จงมันมาได้มันเหนียว
เอามาเอามา
มาเด้อพี่พี่เด้อ เขากลางทางไห้ท้องหน้า ทานางผู้สาวนะคุณทานางไอ้นายรถ
สวัสดี
เรียบร้อยอยู่
ข้าวเหนียว เข้ากัน
อืมเราเสิร์ฟกับบะหมี่เขาเสิร์ฟข้าว
มาเด้อพี่ๆเด้อ
ทุกคนได้เฮากินข้าวอิ่มผู้นึงผู้เลิกก็ไอ้นายก็สิไปเวะต่อทุกคนเนาะสิไปทางเซโปนพู้นแล้วบัดนี้ก็ก็ขอบเจออ้ายที่มาแวะเยี่ยมยามแล้วก็ดีเจอที่ได้อ่ากินข้าวร่วมกันมื้อนี้
ไปเด้อบัดนี้เด้อ บ๊ายบายกินข้าวอิ่มแล้วก็สิหนีปะดอก
บ๊ายบาย
อยู่โดนบ่ได้คันอยู่โดนนี่แม่นจอยเลยล่ะข่อย สาวลาวย่องเกี่ยวข้าวดีดีเฮ็ดกับข้าวตำบักหุ่งให้กินก็แซ่บขนาดไปหนีปะแล้ว
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยอ้าย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน
ลุยต่อเนาะกินข้าวอิ่มแล้วก็เนาะ